สวัสดีครับ ตอนนี้เรากลับมากับซีรีส์โอเล่กุนนาโซชานะครับ ที่กลับมาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกหนึ่งรอบ ตอนนี้ โซชาเนี่ย ยื่นซื้อแฮร์รี่เคนไปแล้วนะ แล้วก็ แฮร์รี่เคนนะเขาขายด้วยนะ เอ่อแต่ว่า เออผมจำไม่ได้แล้วผมเอาใครไปแลก แต่ผมผมผมมีคนผมเอาใครไปแลกผมไม่ไม่แน่ใจ แต่เขาขายหมดละนี่ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเซ็นสัญญาแฮร์รี่เคนกันครับไปเคนเนี่ยดูทรง โอ้เขาลดค่าเหนื่อยให้เราด้วยครับ เหลือค่าเหนื่อยสัปดาห์ละหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันนะครับ ค่าเซ็นสัญญาหนึ่งล้านหกแสนแล้วยิงสิบประตู รับโบนัสอีกสองล้านหกโอเค อ๋อตอนแรกที่ผมบอกว่าเขาจะอยู่ก็ถือว่าโอเค นี่เปิดตัวแฮร์รี่เคนแล้วครับ โอเค อ๋อ เปิดตัวแฮร์รี่เคนครับ โอเค เราจะให้เขาใส่เบอร์เก้า มาเชียนใส่เบอร์เก้า เขาใส่เบอร์สิบเอ็ดไม่ใครใส่แต่อย่างแฮร์รี่เคนอะผมว่าเขาใส่เบอร์อะไรอ๋อนี่ไงเอาเดียโลไปแลกครับ บวกเงินอีกแปดสิบเก้าล้านปอนด์ทีนี้เราแบ็คขวา แบ็คขวานึกไม่ออกจริงว่าใคร อืมโอเคเรามาอุ่นเครื่องนัดแมตช์สุดท้ายกันดีกว่านะครับ แมนยูเจอกับเกตาเฟ่เดี๋ยวโอเค วันนี้เจอเกตาเฟ่นะครับ กองหน้าป้าเราเป็นแฮร์รี่เคนนะ ซ้ายเป็นซานโชขวาเป็นแรดฟอร์ด แล้วก็มีบูโน่ ดีแคนไลท์แล้วก็สมิโลนะครับ ส่วน แบ็กโฟก็มีมาร์ติเนส ชอวันวิสกาแล้วก็ ฟิตเป็นเด็กดาวรุ่งนะ แล้วก็ส่ง เด เค อาร์ โอ้ เด เค อาร์ ลืมเปลี่ยนครับ เดี๋ยววันนี้เราจะให้โอกาสอ่า เฟเรล่าอีกหนึ่งนัดนะ ผมว่านัดที่แล้วผมประทับใจฟอร์มเขา
Not take your eyes off Harry Kane. It's his debut today, and we have it live for you.
โอเคครับ
Manchester United will go with
ไปครับ มองออก
Declan Rice starts with Casemiro in the centre of the pitch, and the focal point in attack today, Harry Kane.
ซ้ายไปให้ซานโช เล่นใน อังกฤษด้วยกันครับ โอ้โห โอ้
Still could be dangerous. Well, threat over for now. Being pressed and pressed high.
อื ม อ้าว
Pressing high to win the ball.
โอ้โห เรียบร้อยไหมครับแฮร์รี่เคนเรียบร้อยครับแฮร์รี่เคน ในสีเสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
It doesn't get much better than that.
เบิกล่องประตูแรกไปแล้ว จากรุ่นน้องในแคมป์ทีมชาติครับ โอ้ นี่ ตามเป็นเล่นไปนี่รวมรวมทีมชาติอังกฤษเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห มีเคนแรดฟอร์ด ซันโช ดีแคนไลท์ ลุคชอ
Moving once more. How important will that opening goal prove to be?
แมนยูนี่อังกฤษทีมชาติอังกฤษ สามสี่ ตัวครับ อยู่ในนี้ โอเค ซันโช ออกไป ชอเติม
Succeeded in keeping it in play.
ชอมอง เปิด
Chance to cross.
โอ้แฮร์
Well, struggled to get it away properly.
รี่เคนไม่ถึงครับ บูโน่ แอดฟอร์ดกด ด้วยซ้าย
No degree of difficulty at all for the keeper.
อื ม อืม ไม่มีอะไรครับ ฟิต ออกมา คาสมิโล ออกมาที่แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดให้เคน
Rashford.
เคนพลิก โอ้ ลูกนี้พลิก เรียบร้อยเลยไหม
Oh, the threat is there.
เคนซัด โอ้ เรียบร้อยครับ แฮร์รี่เคนเหมาสองประตูครับ วันนี้
Brace on his debut,
โอ้
and it's hard to do much better than that.
คมจริงๆครับ อืม ลูกนี้ ดูครับ
Well, here it is again, and it's all about the pace on the counter-attack.
ง่ายๆ พลิก โอ้โหหลงเลย ครับ
They were so quick to break out from their defensive position, and then it's a top-class strike from Kane.
แล้วก็ ซัดด้วยสาย ก้อยเท้าขวา โอ้โห
His technique is absolutely spot on.
ยกระดับกองหน้าแมนยูขึ้นมาเยอะเลยครับ แฮร์ รี่เคน
Just look at the power he generates here.
ยกระดับกองหน้าแมนยูขึ้นเยอะ
Underway again. A two nil advantage here. And a good challenge to bring that attack to an end.
อืม เป็นกองหน้าตัวใหญ่ผมชอบมาก เปิดออกขวา โด่งๆ เรดฟอร์ดชน
Shielding the ball superbly.
โอ้ ชอตัด ดีแคไลท์ ดีแคไลท์ให้ง่ายๆโน
Fernandes.
เฟอร์นันโอ้โหเคน
Well, getting the ball forward.
โอ้โห ดูสเต็ปตัดด้วยขวา
Well, the fans really want him to shoot.
อุ้ย
Really good diving save.
โอ้โห แฮร์รี่เคนครับดู อืม โค้งโค้งครับ อืม
Has been averted. Well, pressing really high.
อุ้ย โอ้โห อ้าว ตัดได้ ครับ สวย
Not the pass he had in mind.
ไลท์ให้มาเคน
Kane.
คืนไลท์ ง้างซัด
Can he finish?
โอ้โหติดบล็อก
And blocked for now.
ไม่ถึงอีกแล้ว
Thumping it away.
เอาละ โอ้ย โชคดีครับลูกนี้ เขาดันไปเคลียร์ติด ติดเรา เอาให้เคนมาง่ายๆ
Bruno Fernandes.
สับด้วยขวาเลยครับ
Can he convert?
โอ้โหไม่พูดทำเพลงแฮร์รี่เคน
Well, that's fine goalkeeping. Real concentration.
ไลท์
Danger averted for now.
Well, there it is. United have created chance after chance, and I just can't see that changing.
โอ้ มูเนีย
They've been excellent.
จะแตะ หนีใครดูด้วย วันบิดนะครับ จะแตะวันบิด นี่มันไม่ง่ายนะ
He's in here.
โอ้ ลูกนี้ โอ้ เมอร์ครับ กองหลังแมนยู ดู
Chance in that space, but he still has some work to do, and I think that's a very tidy finish.
โอ้
It was never in doubt.
ลูกนี้มาร์ติเนสหลุดตำแหน่ง
And they'll kick off again. two one.
ใช่ครับ ลูกนี้มาร์ติเนสหลุดตำแหน่งนะ เอ๊ะ รู้สึกไอเด็กคนนี้ท่าทาง
Bruno Fernandes
ดู ดูดีอะเนี่ย ไอ ฟิต
spraying passes around, almost waiting for the opposition to make a mistake.
น่าเก็บ ไว้
And the conditions look pretty good for the counter-attack.
อุ้ย
Well, harried into losing the ball. Really effective pressing.
โอ้เล่นมีทรงครับเด็กวัยรุ่นคนนี้เด็กดาวรุ่งคนนี้ฟิต
Fish.
ผมว่า
So nearing the break, and it's United on top. Stuart, how about your critique of the first half display?
บางตัวถ้ามันแบบว่าทรงไม่ ดีอ่ะคือมัน จับบอล
Well, it's been a good first half so far, and they've been the better side, certainly going forward.
จับอะไรมันก็ลั่นมันก็นี่ไปหมดนะแต่
They now just need to keep playing with intensity right up to the break.
ไอ้น้องนี่ ตัวใหญ่นะ ฟิต เอ้าโอ้โหจ่ายง่ายๆเสีย ไปแล้วครับ
Wan-Bissaka,
ป่านบิด มอง
and played in.
โอ
Well, they couldn't take advantage of the opportunity.
้ไม่ ถึง
Now, options are plenty.
โอ้ยทำไมมัน
Must be!
โอ้ย
Well, the goal was at his mercy.
ดีนะเขายิงไม่ตรง
Well, it certainly was. He
Arambari.
นี่ โอ้โหโอ้
Well, possession ceded.
กลายเป็นน้อง ต้องไปซ้อมมาร์ติเนสโอ้ฟิต เฮ้ยเล่นดีมากครับเด็กดาวรุ่นตัวนี้
Declan Rice. It's a weighted pass.
อืมเคนเปิดสวยครับ
Can they do something with this ball in?
จังหวะ เดียวมาเลย
Well, they dealt with that. Well, incumbent upon the referee to stop play so that treatment can be administered.
โอ้ อ้าวแล้ว เจ็บครับเกตาเฟ่ เจ็บจังหวะไหนเนี่ย ที่ปัดที่ชนกับฟิตปะ โอ้ยเด็กนี้แน่นอนว่ะ โอ้แล้วกองหน้าตัวเก่งที่ยิงตีไข่แตกเกตาเฟ่ครับดู จังหวะนี้โอ้โหโดนฟิตอัดเข้าไปครับ เปลี่ยนเลยครับ
So following the stoppage, back under.
เล่นต่อไม่ ไหว ครึ่ง แรก
First half comes to an end here in
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำอยู่สองประตูต่อหนึ่งจากแฮร์รี่เคนครับ โอเค ครึ่งหลังกันเลย
Second half under half underway, with United looking to build upon a largely positive first half showing.
แฮร์รี่เคน ไปที่ แรชฟอร์ดโอ้โหดูเขาเข้าบอล เคน
The reported figure of around forty-five million pounds seems to be a fair deal, but he'll certainly...
เคนเห็นแล้ว อัมซิโร่ ก้มสับลูกนี้โอ
And the keeper showing tremendous command.
้ย อืมโซชาเสียดายครับลูกนี้ ก้มสับด้วยขวาเต็มข้อครับ อืมตรงตัวครับ ชอเปิด โค้ง โค้งเคนขึ้น
Trying to pick out a teammate.
ไม่ ถึงครับ
Well, the danger is still there.
เอ้าสมิโร่ได้
Rice.
ไปเข้า ขวาปั่นโอ้
Well, he would have been disappointed had he spilled the bad pass it was.
โห เรียบร้อย ตัดบอลได้ครับ
Kane.
โอ้ยเขาเข้าบอลแรงตลอดเลย
After the foul, a chance to contemplate what is next and perhaps a goal from this free kick.
โอ้ แค่เตือนครับ ดูโอ้โหเข้าบอล โบโน่ปั่นโค้งโค้ง โอ
Well, you saw what he was trying with that free kick, but the goalkeeper had it covered all the way.
้ย ครับแต่เบา อือตัดได้ครับโอ้ดู ดูครับเคนโอ้โห
Smuggled away. Shaw.
ชอ ชอออกไปให้เคน
Kane.
เคนโอ้ โห
Take it away. He won the ball.
แน่นหนักจริงๆ แล้วกรรมการปล่อยด้วย อืมคอมซิโลอัดบ้างครับ คอมซิโลบอกมึงอัดเพื่อนกูเหรอ
Quiet.
โอ้ขวาโล่ครับไปแล้วครับ ออกไปให้
United finding space on the wing.
ไปแล้วครับโอ้แล้วฟอร์ดมองตบ
And teammates to play it to.
มาถึง
Well, they couldn't take advantage of the opportunity.
โอ้ย กานาโชเข้าไม่ถึง แรดฟอร์ดเห็นแล้วนะครับ ดี แคนไลท์
Can he find the net?
โอ้ ปั่นด้วยขวาเซฟได้ครับ
And not cleared away properly.
กานาโช เอ้า
And problem solved for now.
โอ้กานาโชตัดบอลได้โอ้ย
Well, that save has kept them in this game.
ผมเจอแล้ว
They're going to need to be resilient in these final few minutes to get their much-deserved victory.
ฟิต นี่ครับ โอ้โห เด็กคนนี้เล่นดีจริง ผมเจอแล้วครับ
Declan Rice.
เซนเตอร์ ตัวแทน วารัน
Well, let's see what they have in store.
โอ้โหดูครับโอ้เด็กคนนี้เล่นดีจริงอ่ะชอบจัดเลย
An important interception. There might very well be late excitement.
ไปแล้วครับกานาโช
Five minutes left, and the margin just one.
ไปแล้ว
Can he finish them off?
เข้ากลาง โอ้โหไม่ได้ครับ เลดฟอร์ด
Brilliantly blocked. Playing it in,
อืมสวย ครับ
struggling to get it away. Well, they can keep possession of it now.
โอ้โหดึง แรดฟอร์ด โอ้หยันครับวันนี้
We are going to have two additional minutes.
ฟิตจัด อืมโดนโยก
Mayoral. And just missing the target.
โอ้ ข้ามผ่านครับ
Well, they're at least making chances. Now they need to be more.
โอ
And there it is, the final whistle.
้ เรียบร้อยครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะ
It's a Manchester United victory.
เกตาเฟ่ไปสองประตูหนึ่ง
Well, Derek, it was a tight game.
สองประตูเกิดจาก
Both sides had their moments.
แฮร์รี่เคน
Rash.
บรูโน่บาเป้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นแฮร์รี่เคนนะครับมีแรดฟอร์ดเลอาเฟอร์นันเดส ไรท์คาซิมิโร่มาร์ติเนสวาลันวันบิทแล้วก็ชอนะ โอเค
A new beginning, the opening match day of the season, and a keen sense of up. And welcome everyone to England's Northwest. The action soon to get underway here at Old Trafford.
ไปเกมเริ่มแล้วครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
My name is Derek Ray, and sitting alongside me, ready to provide all the analysis, is Stuart Robson.
ปะทะ ลีดยูไนเต็ด เจอกันที่สนาม โอลด์แทรฟฟอร์ดครับ ที่
And there are few more enjoyable days on the football calendar than opening day in the Premier League.
โรง ละครแห่งความฝัน โอ้โหมา ถึงเสียบอลก่อน
It is Manchester United up against Leeds United.
ลีด ลีด โอ้ สวย ครับ วารัน
Well, Derek, these fans expect Champions League qualification here,
ไปแล้วเห็นวิ่ง แข่งกันไปโอ้
and they've got every reason to feel that way, I think.
โห ลึกไปหน่อยครับคาซิมิโร่
But they'll need to get off to a winning start just to build that confidence.
This is the team Manchester United will go with.
อือหือดูลี ด
David De Gea starts in goal. Casemiro plays alongside Declan Rice in central midfield.
สวยครับ
And the focal point in attack today, Harry Kane.
มิโล อ่านขาดเลย แค่ไลท์ให้เคนโอ้ โหตัดหลัง
Oh, Derek, what a moment this could be.
เอี่ยวขวาซัดด้วยขวาโอ้โห
And the goalkeeper on top of his game.
เซฟได้ เอาเน้นเลยนะลูกนี้นะ
Great goalkeeping. What a big save that is.
โอ้โหลูกนี้เคนบอกเน้นๆเลย อืม เซฟได้ครับ อะไรบูโน่เปิด
So the corner played into the
แฮร์รี่เคนมงเต็มหัวครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อย
A
ประตูแรกในพรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการครับ แฮร์รี่เคน ยิง ต่อหน้าแฟนบอล นี่อยู่เป็นครับ วิ่งไปหาโซชา โอ้โห อืม
Well, here's the replay. It's certainly a well-delivered ball into the area, and what a header it is from Kane.
ครับตัว นี้ บู โน่แอสซิส นะ ดูครับ
He just knows how to get on the end and cross it.
แฮร์รี่เคน โอ้โหสามสี่คนครับ
It's a
ล้อมแฮร์รี่เคนตรงนั้น แฮร์รี่เคนเอาไปกินได้ เอาแล้วครับ ประตูแรกในพรีเมียร์ลีกของแฮร์รี่เคน
So the match has restarted.
ความฝันของแฮร์รี่เคนครับ
one nil here.
อยากจะประสบความสำเร็จ สักถ้วยครับ ถ้วยรางวัลในชีวิต
Further.
ส่วนตัวนะเขาได้หมดแล้ว
Christensen has it.
เขาต้องการถ้วยรางวัลครับแฮร์รี่เคน
Adams.
ปีนี้เราจะพาแฮร์รี่เคนได้ได้ไหม
Weston McKennie. And winning it back.
โอ้ย ย้อนครับอืม
Well, that attack going up a dead end, and the keeper has the ball.
คาซิมิโร่ มัวแต่หมุน
And Kane comes into the move to intercept it.
โอ้โห โอ้บูโน่ว่าไงครับ
Want to see him have a go.
โอ้ย ไม่ได้ครับ ลูกนี้
Keeper getting in the way.
มีใบเหลืองย้อน หลังครับโอ้โห
Superb save. Well, rather than stop play immediately, the referee waited and now decides on a yellow card.
แม็กซิมิ เลียนวอลเบอร์ ครับ เข้าบอลหนักใส่แฮร์รี่เคน นะแต่กรรมการปล่อยเล่นต่อ ดูครับ โอ้โห ไถ บูโน่เปิดโค้งๆ
Over it comes.
อืม ไม่ ถึงเคนครับ
Sound piece of goalkeeping.
เป้าหมายอยู่ที่แฮร์รี่เคนเหมือนเดิม คมจริงๆตัวนี้ ยอมรับ
And Leeds have the ball again.
อืม เกือบ ครับ
And the referee is quite rightly letting it go.
ลีด อ้าว จ่ายบอลอย่างนี้ เคนมอง โอ้โห
Terrific pass.
คาซิมิโร่ครับ ชิป โอ้ย แรง
But he got the execution all wrong.
โอ้ เล่น ยาก
Well, if he had the chance again, I wouldn't choose another option.
เล่นท่า ยากครับคาซิมิโร่
Not even close in the end.
โอ้ เล่นท่ายากจริงๆลูกนี้ แต่เคนแบบเหนือจัด ดูครับ โอ้โห
Can he put it away?
โอ้โห ดู เคน เรียบร้อยครับ ตัวที่สอง
They simply cannot stop him, and no wonder he's enjoying himself.
อื มเหลือร้ายครับกองหน้าตัวนี้ เหลือ ร้ายจริง
Well, I have to say, this is a really good goal.
ดูครับโอ้ โห
Skips past his target, and that gives him the space to get his shot away.
ล็อก ตัด ตัดด้วย ขวาอืม
Excellent stuff from him.
เหลือกินครับ ช็อต กระดกข้ามหัว
nil nil here, and the ball is moving again.
โอ้โห กองหน้าแมนยูแบบ มีเคนตัวเดียวจริงๆ
Roca.
คมแบบ มันกลายเป็นแบบเหมือนคนละทีมเลยครับ
And he's
ก่อนหน้าที่ไม่มีเคนนะ เป็นฮูเลียนเนี่ยแบบ โอ้โห นัดที่เจอโรม่าจำได้ปะ
And plenty of scope to be created in that wide position.
สี่ สี่อ่ะ แล้วฮู เลียนแบบ โอ้โห กว่าจะยิงได้แต่ลูก
Dangerous ball.
อุ้ย สวยครับ
Corner awarded.
Now sending it in. Not to be this time.
เอ้ย
Not an attempt that will live long in the memory.
เกือบแจกโชว์งั้น
Well, what a waste that is.
ครับ
It's far too easy for the keeper.
เอ้า โอ้โห นี่ครับ เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ เทนฮาก
Shaw.
ไม่ชอบ เด เค อาร์ ครับ ใช้เท้าไม่ดี
Harry Kane.
แต่อย่างที่เห็นครับ เทนฮากกระเด็นออกไปละ ตอนนี้เป็นโซย ชา โอ้โห
Great vision from Harry Kane.
ตัดหลังลูกนี้
Well, it's not going to count.
เรียบร้อย
Flag up quickly then.
โอ้ล้ำหน้า
He was offside by quite a bit there, and he knew it.
โอ้ ล้ำหน้าครับนี่โอ้กรรมการ ดูแฮร์รี่เคนจ่ายลูกนี้ โอ้โห มันถลำไปครับแรชฟอร์ด โอ้แต่แฮร์รี่เคนนี่แน่นอนจริง ทั้งแอสซิสต์ทั้งยิง ไม่ต้องทำอะไรแล้ว มีแฮร์รี่เคนตัวเดียวพอ แมนยู
Rodrigo.
ยกระดับ เอา เอา โอ้โห
Was always likely to do his job under no pressure.
อะไร ข้ามฟากมา ฟอร์ด
Snuffing out the danger.
ไม่ถึงครับ
Tyler Adams. It's a neat move.
เฮ้ย โอ้โห ลั่น
Rodrigo. And that's an important intervention.
อืม โอ้ สวย
Protecting it intelligently.
ไปครับ เร็ว
This might be ideal for the counter.
ตัดหลังโอ้โห ลูกนี้สวย เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
Can they take advantage of the situation?
เห็นแล้ว ครับ เห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับ โอ้โห
To make it a hat-trick!
ลงนัดแรกแฮตทริกครับ แฮร์รี่เคน โอ้โห
Well, here it is again, and it's all about the pace on the counter-attack.
นี่ครับ กอง หน้าที่แมนยูตาม
They were so quick to break out from their defensive position,
มันคือ จิ๊กซอว์ตัวสุดท้าย ของแมนเชส เตอร์ยูไนเต็ด
and Kane does the rest.
ตามหามา นานครับตัวนี้
Hits through the back of the ball with such power. What a great finish that is.
เฮ้ย
Kenny.
อืม สวย
A good and fair challenge.
โอ้โห ลีด ชนไว้ครับ
But it fizzled out thanks to that piece of defending.
ฟิโล ออก เอาใน แฮร์รี่เคน โอ้โห
Kane.
หลุด โอ้ย มันชนไป เอาแล้วไง งานงอกกูแล้ว อือหื อ เดอาร์ครับ
Well, that's a straightforward stop. Marcus Rashford. Now Harry Kane.
ออกซ้ายครับ ฟอร์ดไป
Intelligent threaded pass here.
โอ้แฮร์รี่เคนตบเข้าใน
Kane.
ยิง โ อ้
And the keeper more than equal to it.
ยเด็กอะไรอ่ะ โอ้ฟอนเดสครับ ไม่ใช่ ขออภัย โล เปิด
And whipped into the box.
โอ้ ลูกนี้ โอ้ย นิดเดียว
Rashford.
อะไรเอา โอ้โห แรชฟอร์ดครับ ไม่ใช่อะไรเอา
And so the first half story has been written.
โอ้ ครึ่งแรกนำห่างครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ให้โอกาสเขาสักหน่อยเผื่อเขาจะยิง
Well, they've got things going again.
ลูก มีแฮร์รี่เคนอยู่ในนั้นอ่ะ
Rodrigo.
อุ้ยโอ้โหสวยครับ
Body in the way. Well, keeper getting both gloves on the ball.
อืม ถ้าคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกได้ผมว่าผมจะปล่อยให้เขาย้ายทีมนะ
And that's going to be the goalkeeper's ball.
โอ้โหทิ้งลูกนี้ โอ้ยไม่มันลึกไปครับ อืมสวยครับ อืมดูดูโอ้โหสเต็ปออก เอาโอ้ยังโอ้ไม่ได้
Given away.
ชอชอตามครับสวยอืมอืมตัดโอ้โหสโลแกน
Tyler Adams.
นี่ไง
Good tackle.
เจอคาซิมิโร่อัดหนักๆเงี้ย
And he's broken free.
โอ้โห
And the flag has gone up. Manchester United.
ส่งฮูเลียนอัลวาเรสฮูเลียนอัลวาเรส
Adams.
ตัดครับง่ายๆ ตรงนี้
Superbly read and executed.
โอ้โห
Enjoy bringing you live action on
โอ้ย
with the info as ever.
นี่ครับมาได้ก็ต้องย้อนสวย
And with that, the attack fizzles out.
โอ้ โหดู
Advantage Manchester United.
<laughs> สุดยอดจริงเลยเฮ้ยลีดไปครับจบบู โน่โอ้โหดูดู
Declan Rice.
ดูเอ้าจบโอ้โห
It's looking promising. About intervention.
โอ้แต่ลูกนี้สวยครับดัดย้อน
Tyler Adams.
นี่อัดหนักๆต้องเจอคาซิมิโร่
It is a free kick. Rodrigo.
เฮ้ย
Miles out, he's done it!
โอ้โห เดเค อาร์
How about that for pure strike?
โอ้ลูกนี้เด เค อาร์พลาดครับดู
Terrific technique!
โอ้โห
Wondrous!
Well, here it is again, and wow, just take a look at this.
ดูลูกนี้ครับ ยิง
It's absolutely dazzling play.
โอ้ โหเด เคอาร์
What a strike that is from distance.
โอ้โหโดนบังครับแล้วแบบแต่
So on with the action.
โอ้โห
three one the scoreline at the moment.
งงเลยครับตรงนี้เสียแบบง งๆแมนยู
Just hearing there's been a goal at the Vitality Stadium. Let's get all the information from Alex.
อืมตัดหลังลูกชอมาอีกเฮ้ยเฮ้ย
Given it, the referee says penalty, and an opportunity for them to pull one back here.
อะไรอ่ะ โอ้ โหกรรมการ ดูครับโอ้โหกรรมการ
Well, no card handed out, but quite a few upset players out there, Stuart.
โอ้ดูดิ โอ้โห
Well, he's made a genuine attempt to play the ball, so penalty yes,
โอ้ โหโซ ชาเซ็ง เลยโอ้โหมันโอ้แล้วโดนใบเหลืองด้วยโอ้โหอะไรอ่ะโอ้กรรมการลูกนี้ไม่ใช่นะจริงๆ
yellow card no.
To pull one back here.
โอ้เรียบร้อยครับ
Confidently.
โอ้กรรมการลูกนี้
Well, as you can see, the keeper just stands still and the ball's hit down the side of him.
โอ้
It's a strange one in the end.
เอาแล้วครับแมน ยู
The game ends three two.
จากสบายๆครับโดนสองลูกโอ้โหแล้วดูเขาเข้าบอลโอ้โหโอ้โหดูเข้าบอลครับโอ้แล้วเนี่ยใบเหลือง
Going to be given.
Yeah, the ref got that right.
โอ้โห
It's a yellow card all day long.
เล่นบอลอย่างนี้ฆ่าผมเลยดีกว่าโอ้โหดูดูครับโอ้โหมันไม่มีบอลเลยนะน่ะจานโอ้โหจัดเกินไปดู
Can the finish?
ยิงเลยดีกว่าโอ้โหเตะกูอย่างนี้
No stopping now.
โอ้โหฮูเลียนบอกโอ้โหบอลไม่เล่นครับเล่นแต่คนลีดโอ้โห กูยอม
Well, here you can see it again.
ดู แตะครับ
Good run, great reflex, and a composed finish under pressure.
อือหื อ
That's a top-class goal.
อืมแล้วยิงเหมือนสะดุดเข้าไปโอ้โหยิงแบบไม่เต็มข้อเท่าไหร่
Well, the current scoreline,
โอ้โหแต่ผมเซ็งมากเล่นบอลไม่นะเอาไม้แล้วครับอือ
defending in the end, and danger averted for now.
โอ้ มาครับ
And the counter looks on here, options available. Well, it's fizzled out.
คือพอเขา
And we very much hope you'll join us for more live Premier League action on E A T V.
ได้มาก็ มีฮึดขึ้น มานะ
It's Leeds United taking on Liverpool.
สวย นี่ครับถ้าถ้าเราดักถูกอ่ะมันเหมือนแย่งง่ายเลยนะแต่แต่ถ้าไปวิ่งแย่งเงี้ยโอ้โหมันแย่งไม่ได้หรอกยาก
Options at the back post here.
โอ้ยอุ้ยปั๊มเลย
Calm, composed goalkeeping there.
จบ
Certainly was on the second attempt. It was the first save that really stood out. That was a brilliant piece of goalkeeping.
เอา เอาแล้วครับนี่เห็นไหมเราดักไปเลยนี่
He read the situation defensively and did his job.
ไม่ต้องไปวิ่งแย่งมันไปเอามองครับ พักโอ้
Well, as an official, you have to be cautious when it comes to an injury situation like this one.
เออ ซิซิล่าซินิซิล่าเจ็บไอสัตว์บอลไม่เล่นเล่นแต่คนไอ้เหี้ยเข้าบอลไอ้ที่บ่ายสมควรแล้วไอ้เหี้ยดูอืมโดนไหลงัดไปไอ้สัตว์
So a drop ball here following the stoppage.
โอเคครับ เก็บไป
That we were expecting, Stuart.
เปลี่ยนโซชาขยับ ครับวานบิสก้าออก
Yeah, he's not had his usual impact, has he?
ส่งฟิต
Just hasn't got on the ball in dangerous positions.
นะครับให้ สั้นๆครับ
He's got to keep working hard and find that little bit of space to make something happen, that's for sure.
มาที่ฟิต ไป ขึ้นหลังครับ เผาเวลาแล้วแมนยูเผาเวลาแล้ว
Five minutes left. Well, when you can keep the ball like this, it's got to be really annoying for the opposition.
เล่นแม่งเจ็บตัวไอสัตว์ เลื่อนไปโอ้โหดูมันดูมันดูมันนะ ดูเจตนาของโอ้โหมันเจตนาของมันอะดูดิ
Casemiro.
อืม
Well, that's how to keep the opposition at bay. Offside, close one.
ดูครับพุ่งเข้าหาตลอด
Alvarez. Rice.
อือหือ
Oh, lovely ball. A lovely attempt.
อ้า
Really effective goalkeeping to touch it over. And the substitution will occur now. Can someone get on the end of this?
อืม
The danger is still there.
ยิง
Straightforward for the keeper.
หมดเวลาแล้วครับ โอเค
And there it is, the full-time whistle.
แมนเชส เตอร์ยูไนเต็ดครับเอาชนะ
A victory for Manchester United.
ลีด ยูไนเต็ดไปสี่ประตูต่อสอง
Good result, and they were certainly dangerous going forward, but they will need to improve.
โอ้แต่นัด นี้ลีด เล่นแบบ เล่นแรงมากผมแบบโอ้โหโคตรเซ็ง โอเค episode นี้ก็พอกันแค่นี้ก่อนนะแล้วก็ episode หน้ามาเจอกันใหม่สวัสดีครับ